สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ admin ก็มีพัดลมตั้งโต๊ะขนาดมินินะครับขนาดเล็กมาให้ดู1ตัวนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับก็ใช้แบตเตอรี่4ก้อน ก้อนละ 1.5 โวลต์นะครับถ้ารวมแล้วก็ ใช้ไฟ DC 6 โวลต์นะครับ ซึ่งณขณะนี้นะครับมันไม่ทำงานนะครับ ซึ่ง admin ลองใช้ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่แบบ 9 โวลต์ต่อดูแล้วก็ ทดลองดูปรากฏว่าไม่ทำงานนะครับ ซึ่ง ขั้วนะครับ ที่เป็นจุดปลายของแต่ละขั้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับขั้วลบก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนขั้วบวกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้า admin ลองเอา 9 โวลต์ต่อดูนะครับก็ไม่หมุนนะครับ อันนี้นะครับไม่หมุน หรือจะสลับขั้วนะครับ ปกติถ้า DC มอเตอร์นะครับถ้าสลับขั้วก็แค่กลับทางหมุนนะครับก็ไม่หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว admin จะถอดให้ดูนะครับว่าข้างในมีโครงสร้างและการทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับมอเตอร์เป็นแบบไหน แล้วก็จะ ถอดดูด้วยว่าเสียตรงไหนนะครับจะเช็คดูด้วยว่า พัดลมตัวนี้เสียตรงไหนนะครับมีจุดเสียที่ตรงไหนนะครับ สำหรับวิธีการถอดนะครับก็ปลดล็อกลักษณะนี้นะครับ ถอดไม่ยากนะครับทุกคน ใครๆก็ถอดได้นะครับ ส่วนใบพัดก็ดึงออกมาตรงๆ แล้วก็จะ มีน็อตนะครับ น็อตล็อกฝาครอบ หลังจากคลายน็อตนะครับก็ถอดออกมา วิธีการถอดก็เหมือนกับการถอดพัดลมตัวใหญ่ๆนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีน็อตล็อกอยู่ ก็คลายน็อตที่ล็อกตรงนี้ หลังจากที่คลายน็อตตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็ต้องมา คลายน็อตตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ด้านล่างก็เช่นกันนะครับก็ต้องคลายน็อตตัวนี้ออก หลังจากนั้นก็ปลดตัวนี้ออกจากล็อกนะครับ เมื่อปลดออกแล้วนะครับทีนี้เราก็ จะต้อง ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ตรงนี้จะมีบ่านะครับเวลาใส่ เวลาประกอบก็ไม่ต้องกลัวผิดนะครับมี บ่ามีร่องที่ล็อกอยู่นะครับเสร็จแล้ว ก็ดึงออกมา ก็จะเห็นว่า โครงสร้างภายในง่ายๆเลยนะครับ ก็คือมี DC มอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ใช้ DC มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็มีเฟืองตัวหนอน มาเชื่อมต่อกับส่วนนี้นะครับเพื่อใช้ ช่วยในการให้ ช่วยให้พัดลมเกิดการส่ายนะครับเกิดการหมุนนะครับ ก็กลไกก็เหมือนกับ พัดลมตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น DC มอเตอร์ถ้าพัดลมตัวใหญ่ๆมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น capacitor motor นะครับเป็น AC มอเตอร์แต่ตัวนี้เป็น DC มอเตอร์ เนื่องจากว่าใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับโครงสร้างตรงนี้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเป็น DC มอเตอร์ที่ เป็นแบบแม่เหล็กถาวรนะครับก็คือสเตเตอร์เป็นแม่เหล็กถาวร ส่วนที่ โรเตอร์นะครับก็จะเป็น commutator นะครับมีขดลวดพันเหมือนกับ DC มอเตอร์ทั่วๆไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กถาวรถ้าเอาไขควงไปแตะดูนะครับก็จะดูดนะครับสเตเตอร์เป็นแม่เหล็กถาวร เพราะฉะนั้นมอเตอร์ชนิดนี้นะครับเวลาปรับความเร็วเนี่ย ก็ปรับได้วิธีเดียวก็คือ control แรงดันที่ armature นะครับส่วนที่ field นะครับหรือขดลวดสนามเนี่ยไม่สามารถ control ได้เพราะเป็นแม่เหล็กถาวร ทีนี้ถัดไปนะครับก็จะมาเปิดที่ฝาตรงนี้นะครับมาดูว่า เพราะอะไรถึงไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องคลายน็อตทั้ง4ตัวนี้นะครับ โอเคครับหลังจากคลายน็อตเรียบร้อยนะครับก็เปิดออกมา เมื่อเปิดออกมาก็ จะเห็นนะฮะว่ามี สายขาดนะครับ สายขาด เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการปรับ speed ของ DC Motor ตรงนี้เขาจะใช้ไดโอดเป็นตัว drop แรงดันนะครับลดแรงดัน ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ก็จะมี2 speed นะครับ ก็จะมีตำแหน่งนี้ก็ off นะครับ สวิตช์เลื่อนมาตำแหน่งนี้ก็จะเป็น off นะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เป็นภาษาจีน ตรงนี้คือ off ตรงนี้คือ low แล้วก็ตรงนี้คือ high ก็จะมี2 speed low กับ high นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดรับ Input เข้ามานะครับ สามารถที่จะรับแรงดัน รับไฟจากอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์6โวลต์เข้ามานะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจไม่เห็นอะแดปเตอร์นะครับว่าอะแดปเตอร์กี่โวลต์นะครับ6โวลต์หรือ9โวลต์นะครับ แต่ยังไงก็ตามต้องไม่น้อยกว่า6นะครับ เพราะว่าดูจากตรงนี้ก็คือ6โวลต์แบตเตอรี่4ก้อนก็คือ6โวลต์เพราะฉะนั้นอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า6โวลต์สำหรับการทำงานของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าถ้าไล่วงจรดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟที่ออกจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือขั้วลบออกจากแบตเตอรี่ ก็มาต่อเข้ากับจุดเดียวกับอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็เช่นกันเขาก็จะใช้ไดโอดตรงนี้นะครับ ต่อขั้นไว้1ตัวเพื่อป้องกันแรงดันผิดขั้วนะครับ ป้องกันแรงดันย้อนกลับนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ไฟบวกก็จะไหล กระแสไฟฟ้าก็จะไหลได้ทิศทางเดียวไปตามนี้นะครับ ก็ไดโอดตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น check valve นะครับ ยอมให้กระแสไหลได้ทิศทางเดียว เพราะฉะนั้นขั้วนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าดูจากวงจรแล้วเนี่ย ความน่าจะเป็นก็คืออันนี้นะครับ ออกจากไดโอดตัวนี้ก็มาต่อเข้ากับ อันนี้นะฮะ ออกจากไดโอดตัวนี้ก็น่าจะมาต่อเข้ากับสวิตช์ตัวนี้ ก็คือแหล่งจ่ายขนานกันนั่นเองนะครับ แหล่งจ่ายขนานกันนะครับ และจากจุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดขั้วบวกของแหล่งจ่ายของทั้งสองนะฮะ เป็นจุดที่เป็น common ของแหล่งจ่ายทั้งสองก็จะมาเข้าสวิตช์ ส่วนสวิตช์ตรงนี้ก็จะเลือกได้ว่า low หรือ high เราเลือกมาที่ low ตรงนี้นะครับ ขั้วนี้ก็จะต่อถึงกัน แล้วกระแสไฟฟ้าก็จะผ่านไดโอดตัวนี้ แล้วก็อนุกรมกับไดโอดตัวนี้ ส่วน output อีกเส้นหนึ่ง Output อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือขั้วนี้ที่วิ่งไปหามอเตอร์ ก็จะต้องออกจากขั้วนี้ นะครับ ความน่าจะเป็นน่าจะออกจากขั้วนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อปรับมาที่ low เนี่ยนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านไดโอด 2 ตัว แล้วก็ วิ่งไปหา มอเตอร์ ซึ่งเป็นขั้วบวก สีแดงเป็นขั้วบวก แล้วก็กลับมาครบวงจรที่ขั้วลบ ซึ่งเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเมื่อปรับมาที่ low เนี่ยแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด 2 ตัวก็จะมีค่าประมาณ 1.2 โวลต์นะครับ ซึ่งไดโอดเมื่อ ได้รับการ forward bias เนี่ยแรงดันที่ตกคร่อมก็จะประมาณ 0.6 เพราะฉะนั้น 2 ตัวอนุกรมกัน แรงดันที่ตกคร่อมก็ประมาณ 1.2 โวลต์ ซึ่งก็จะทำให้ speed ของมอเตอร์ลดลงนะครับ แต่ถ้าปรับมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้คือ low นะครับ อันนี้ ถ้าปรับมาที่ตำแหน่งนี้คือ high นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะ bypass นะครับ bypass ไดโอด นะครับ bypass ไดโอดก็เหมือนกับ ไฟต่อตรงกับจุดนี้นะครับ ก็คือไม่ผ่านไดโอด เพราะฉะนั้นแรงดันที่เข้าไปที่มอเตอร์เนี่ยก็จะ เต็มๆก็คือ 6 โวลต์ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ก็จะวิ่งด้วยความเร็ว ตามพิกัดนะครับ ตามพิกัดแรงดัน 6 โวลต์ หรือวิ่งด้วยความเร็วสูง สำหรับวิธีการทดสอบนะครับ ขั้นตอนแรก admin จะลองจ่ายไฟไปตรงๆก่อนนะครับ ดูซิว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่นะครับ สายที่วิ่งไปที่มอเตอร์นะครับ ตรงนี้คือไฟบวกสีแดง ส่วนตรงนี้ ก็เป็นไฟลบนะครับ ก็ลองสังเกตนะฮะว่ามอเตอร์หมุนไหม นะฮะ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ ลองใส่ใบพัดดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์หมุนนะครับหมุน ตอนนี้นะครับหมุนไปในทิศทางนี้นะครับเดี๋ยว admin จะลองสลับขั้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า มอเตอร์ จะกลับทางหมุนนะครับ ก็คือการกลับทางหมุนของมอเตอร์นะครับ ก็คือ กับ กระแสไฟฟ้าที่จ่ายเข้าที่ จุดใดจุดหนึ่งนะครับระหว่างขดลวดฟิวส์หรืออะเมเจอร์ นะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้ซึ่ง admin บอกไปแล้วว่าเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับเพราะฉะนั้นขดลวดฟิวส์เราไม่สามารถกลับขั้วแม่เหล็กได้ นะครับกลับขั้วของสนามแม่เหล็กได้เรากลับได้เฉพาะขดลวดอะเมเจอร์เพราะฉะนั้น admin จะลองกลับ กระแสกลับทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่จ่ายให้กับขดลวดอะเมเจอร์นะครับ ก็จะเห็นว่า มอเตอร์กลับทางหมุนนะครับ ก็แสดงว่ามอเตอร์ยังใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เสียก็ตรงนี้เองนะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะซ่อมเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับก็เอาหัวแร้งมาบัดกรีนะครับจุดนี้ต่อเข้ากับที่ขั้วของไดโอดตรงนี้ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ ต่อเข้าที่จุดนี้นะครับ
โอเคครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของวงจรนะครับ สำหรับการประกอบกับและการบัดกรีจุดที่หลุดออกจากกันนะครับ admin จะไม่ทำให้ดูนะครับเนื่องจากว่า เป็นเรื่องที่ไม่ยาก ซึ่งใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับถ้าหากมีทักษะช่างเพียงเล็กน้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ admin ก็ไม่มี หัวแร้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะบัดกรีให้ดูนะครับ admin ก็เลยยกยอดมาอธิบายวงจรให้ดูนะครับซึ่งจากงานจริงเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถที่จะเขียนเป็นวงจรได้ดังนี้นะครับ สำหรับองค์ประกอบภายในนะครับก็มีจุดหนึ่งนะครับที่ รับ Input มาจากภายนอกนะครับหรือรับ Input มาจากอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งในวงจรก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วย ซองใส่แบตเตอรี่นะครับที่ใส่แบตเตอรี่ ซึ่งก็จะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด 4 ก้อนก้อนละ 1.5 โวลต์นะครับ ซึ่งก็รวมแล้วก็ 6 โวลต์นะครับ และที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับก็จะมีไดโอดต่ออนุกรมอยู่ 1 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวบังคับทิศทางของกระแสให้ไหลไปในทิศทางนี้นะครับ ป้องกัน แรงดันจาก แหล่งจ่ายตรงนี้นะครับย้อนกลับมาที่ แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับไม่มีนะครับ admin ใส่ไว้เพื่อที่จะทำการ simulate วงจรให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันนะครับในวงจรจะเป็นสวิตช์ตัวเดียวนะครับเป็นสวิตช์ที่มี 3 ตำแหน่งแต่ว่าใน simulate นี่ไม่มีสวิตช์3ตำแหน่ง admin ก็เลยใช้สวิตช์2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับตัวหนึ่งก็ทำหน้าที่ on off นะครับเปรียบเสมือน on off แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสวิตช์เลือกตำแหน่งระหว่าง low speed กับ high speed ส่วนตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง low นี่นะครับ low speed เนี่ย ก็จะมีไดโอด 2 ตัวต่ออนุกรมกัน ส่วนตำแหน่ง High นะครับ High Speed ตรงนี้ก็จะต่อตรงนะครับ ต่อตรงมาที่จุดนี้นะครับ วิ่งเข้าหามอเตอร์ นะครับ และจากมอเตอร์ตรงนี้นะครับขั้วลบนะครับ ของจริงก็จะเป็นสีขาว ก็จะมาต่อเข้ากับ ขั้วลบของทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ของ แบตเตอรี่ นะครับ สำหรับการทำงานของวงจรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สมมุตินะครับ admin เสียบ ปลั๊กนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ ไฟก็จะมารอที่จุดนี้นะครับ ถ้า admin ทำการ on สวิตช์ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะมารอที่จุดนี้ แล้วถ้า admin เลือกไปที่ตำแหน่ง low นะครับ ก็ไฟก็จะวิ่งมาที่ทิศทางนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่ง กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งมาที่ทิศทางนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่มอเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมตรงนี้ 1.2 โวลต์นะครับ ซึ่งแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแต่ละตัวนี้ก็คือ 0.6 โวลต์นะครับ เมื่อเอา 2 ตัวมาต่ออนุกรมกันแรงดันก็ตกคร่อม 1.2 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่จะจ่ายให้กับมอเตอร์ตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับ 6 โวลต์ ลบด้วย 1.2 นะครับ ก็จะเหลือแค่ 4.8 โวลต์ จากนั้นถ้า admin เลือกมาที่ตำแหน่งนี้ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งมาในทิศทางนี้นะครับ ไม่ผ่านไดโอดนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่มาเข้ามอเตอร์ก็จะเท่ากับ แรงจ่ายตรงนี้นะครับ ซึ่งประมาณ 6 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ก็จะวิ่งด้วย speed สูง โอเคครับ admin จะลอง simulate ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า admin เลือกมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง High นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะวิ่งด้วยตอนนี้นะครับ 840 รอบนะครับ แต่ถ้า admin เปลี่ยนตำแหน่งมาตรงนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะลดความเร็วลงนะครับ ทีนี้ถ้ามีการถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ถอดอะแดปเตอร์ออก ซึ่งกระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากแบตเตอรี่นะครับ ผ่านไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปที่มอเตอร์แทนที่ของ อะแดปเตอร์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามี การผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่ามีผิดพลาดตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ